แรงทุกครั้งนะครับ ขึ้นแม่แรงทุกครั้งก็จะต้องหนุน3ขานะ ตลอดนะครับ เพราะว่าต้อง safety ไว้ก่อนนะครับเผื่อมีอะไรมา ขยับได้นะครับ หรือว่าแม่แรงอาจจะลดระดับได้นะครับ ก็มันไม่แน่นอนนะ ยังไงก็ต้องมี3ขารองไว้ตลอดนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็การลองก็ลองขึ้นดูนะครับ ถ้ารถขึ้นแสดงว่าชัวร์นะ แต่ถ้ารถมันขึ้นแล้วมันไม่ค่อยขึ้นแสดงว่าตรงนั้นมันยุบนะครับ ต้องเปลี่ยนที่แข็งแรงนะครับ อันนี้ก็ปีกนกนะครับ แต่บางรุ่นก็รถเก๋งบางรุ่นก็ปีกนกมันอ่อนมากนะครับ ขึ้นแล้วก็มันก็จะแอนบิดนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ ปีกนกบางรุ่นมันเหล็กมันบางมากนะครับ ก็ รุ่นนี้แต่ในนี่เหล็กหนามากนะ เหล็กหนามาก ลองขึ้นดูนะครับ ถ้ามันไม่ยุบแสดงว่า ขึ้นปุ๊บมันขึ้นดีดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขึ้นเลยนะครับ ก็แสดงว่าเหล็กดี แต่ถ้าขึ้นแล้วมัน หยบหยบขึ้นแล้วไม่ค่อยขึ้นแสดงว่าเหล็กมันอ่อนก็ให้เราย้ายที่นะ ถ้าก็รถเก๋งก็น็อตตรงน็อตตัวถังก็จะแน่นอนนะครับ ขึ้นตรงน็อตตัวถังเลยมันจะแข็งแรงที่สุดนะครับ